ตรงนี้ต่างหากนะครับ ถ้ามันไม่มีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นมานะ ถูกไหม คุณก็ยังเข้าไปทำเหมือนเดิม แล้วถามว่าคุณผิดหรือไม่ล่ะ อันเนี้ย บุกรุกเต็มๆเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ทำมาเป็นเวลา10 ปีแล้ว มันขาดกันไปนานแล้วเอาพูดง่ายๆมันขาดไปนะ คุณเข้าไปทำนั่นก็หมายความว่าคุณเข้าไปทำนั่นก็คือผิดเต็มๆแต่เขายังพูดไม่หมดแค่นั้นเอง เพราะว่าเขาตัดไปก่อน เอาแค่เฉพาะว่า ทำการ ปลูกป่ายึดมาก็เพื่อเป็นการปลูกป่า อันนั้นมันเรื่องปกติอยู่แล้ว นะเขาบอกว่าผิดกฎระเบียบ ผิดกฎระเบียบขี้หมาอะไร <laughs> กฎระเบียบไงอันแรกไงกฎระเบียบเป็นไงอันแรกเป็นไงถามหน่อยครับ อันแรกเป็นไงกฎระเบียบ เป็นไง โดนสินะขณะนั้นมีเจ้าของนะ เจ้าของเดิมนะอันนั้นมีเจ้าของเดิมยังผิดเลย แล้วภาษาอันนี้ไม่มีเลย FC ถือว่าขาดจากกันไปนานแล้ว ขาดจากกันไปนานแล้ว ถือว่าเป็นป่าโดยแท้จริง10 ปีไม่ได้ทำอะไรเลย FC ตอนนี้เขาพยายามจะช่วยอีกแล้ว FC <laughs> พยายามจะช่วยอีกแล้วนะครับ พยายามจะช่วย ลูกนอกไส้ แล้วแม่เป็นไง วันนี้แม่เป็นไง แม่ก็ลอยลำไง แม่ช่วยได้ไหมไม่ได้ แล้วตอนนี้ก็แม่ก็พยายามจะหาเหาใส่หัวลูกอีกแล้ว ลูกก็คันอีกแล้วงานนี้ พูดบิดเบือนไปทำไม หลักฐานมันฟ้องอยู่แล้ว ไม่ใช่จะพูดลอยๆครับ หลักฐานมันคาด้วย คลิปนะครับ ด้วยภาพถ่ายแล้วคลิป มองชัดเจนอยู่แล้วอะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเรื่องกันนี่คุณก็ยังทำปัจจุบันก็ยังทำอยู่อะคิดพูดง่ายๆถ้ามันไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นถูกไหมกูก็ยังทำเข้าไปทำ ประโยชน์อยู่ ถูกไหมล่ะ นี่ไง FC มันก็พยายามจะบิดเบือนนี่ไง มันไม่ได้ผิดอะไรนอกจากผิดกฎระเบียบกฎระเบียบขี้หมาอะไรนะโดนไปแล้วไม่เห็นแล้วนะ <laughs> อันแรกก็บอกผิดกฎระเบียบ เป็นไงล่ะกฎระเบียบขี้หมาอะไรนะ มันพยายามจะให้ลูกเนี่ยโดนเต็มๆนะครับ ตอนนี้ช่วยเหลืออะไรได้ไหมไม่ได้ ตอนอันสองเนี่ยแอดว่ายังไงก็โดนเต็มดอกแอดพูดได้เลย หนักกว่าด้วย หนักกว่าหนักเพราะอะไรหนักกว่าเพราะว่า คุณบุกรุกไงก็มันเกินกว่า10 ปีแล้วไง ไม่ต้องไปถามเรื่องอื่นเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะ ในเมื่อเจ้าของเดิมเขาไม่ทำมาเป็นเวลา10 ปีถูกไหมอันนี้มันขาดสิ้นขาดกันไปแล้วแล้วก็มันก็กลายเป็นผืนป่าโดยธรรมชาติเลย ชัดเจนอยู่แล้วไอ้ยึดมันยึดแน่นอนอยู่แล้วเรื่องยึดเขายึดคืนอยู่แล้ว คุณไม่ทำเขาก็ยึดคืนทำเป็นป่า เป็นป่าเสื่อมโทรมหรือกลายเอามาปลูกเป็นป่าทำให้เป็นป่าชุมชนไปนะ หาเห็ดหาหน่อไม้แล้วก็ว่ากันไปเห็นไหม มันพยายามจะบิดอีกแล้ว FC นะ บิดครั้งแรกเป็นไงโดน นะอันนั้นนะเขาว่าครั้งสองก็จะบิดอีกนะครับเอาเหมือนเดิมอีกหนักกว่าเดิม FC แอดบอกได้เลยว่างานนี้หนักกว่าเดิมเพราะอะไร เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไม่มี เจ้าของเดิมคือขาดสิทธิ์ไปเป็น10 ปีแล้วเขาไม่ทำอ่ะ เจ้าของเดิมขาด จากกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นป่าเพราะคุณอยู่เนี่ยคุณอยู่ธรรมดาเนี่ยคุณอยู่ดีๆคุณก็เข้าไปทำไง ถามว่าบุกรุกไหมเต็มเต็ม เต็มเต็มบอกตรงๆว่าเต็มเต็มนะครับ คุณเข้าไปเนี่ยบุกรุกเต็มเต็มเลย แล้วคุณก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหม รถไถนะครับโอ้โหเข้าไปไถเข้าไปโอ้โหเกตเข้าไปไถนะครับแล้วก็ไป ต่อท่อก๊อกน้ำนะครับ ทำมาเป็นสปริงเกอร์นะครับ มันเห็นจะๆอยู่ FC <laughs> ฮะ มันชัดเจนนะ FC นะตามคลิปนั่นแหละ ตายเพราะคลิป เห็นไหม เด่นไหมล่ะเชฟ FC คิดว่ามันชัดเจนไหมถามหน่อยมันชัดเจนมากแอดบอกได้เลย หนักกว่าอันแรกอีกแอดว่า หนักกว่าเพราะอันแรกเนี่ยยังมี ยังไงก็ผิดแหละอันแรกขนาด เขามีเจ้าของนะเจ้าของเขาไม่เอาเขาก็ยกให้คนอื่นนะซึ่งมันผิดอยู่แล้วถูกไหมล่ะ คุณเข้าไปถือว่าเจ้าของเดิมเขาไม่เอาก็ขาดจากการเป็นเจ้าของอยู่แล้วคุณไม่เอาก็ถือว่าสละสิทธิ์ คุณเข้าไปก็บุกรุก เหมือนเดิมแล้วคุณไปทำนู่นทำนี่นะทำการเกษตรนู่นเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้ ได้รับการคือไปร้อง นะไปทำเรื่องร้องขอทำ เข้าไปในที่แบบ ของระบบ เห็นไหม มันก็ผิดอยู่แล้วอันนี้ยิ่งผิดหนักเพราะอะไร คุณถือวิสาสะนะครับบุกเข้าไป ถูกไหมล่ะ เจ้าของเดิมขาดสิทธิ์ไปนานแล้วเป็น10 ปีไม่ได้ทำ อะไรเลยขาดสิทธิ์ไปนานมาก แล้วอยู่ๆคุณก็เข้าไปทำ ผิดไหมล่ะ อันนั้นมันเห็นมองเห็นภาพไง เราจะไปพูดกล่าวอ้างว่าเฮ้ย ไปใส่ร้ายเขาได้ไหมไม่ได้ ใส่ร้ายไม่ได้ FC เพราะว่า เราเห็นด้วยภาพไงก็พูดตามภาพอะ ตามคลิปอะ คลิปยังไงเราก็ว่ากันไปตามนั้นเห็นไหมชัดเจนไหม มันฟ้องอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เชื่อก็ไปดู ภาพถ่ายดาวเทียมสิถูกไหม ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมันจะฟ้องได้ดีที่สุด เดือนไหนเดือนไหนเนี่ยมันจะบอกได้เลย ก็จะเห็นการดำเนินการนะไถเถยเนี่ยจะเห็นมองเห็นนะมันมองเห็นอยู่แล้ว ในพิกัดตรงนั้นนะ ในภาพด้วย ภาพก็ตามพิกัดเลย เด่นไหมล่ะ FC ชัดเจนไหมชัดเจน ยังไงก็ผิดนะโอ้โหหนักกว่าเดิมด้วยงานนี้ อันนี้พูดถึงว่าเคสที่สองนะ แม่นอกไส้ก็พยายามจะพูดว่าโอ้ย ผิดแค่กฎระเบียบเล็กๆน้อยๆ <laughs> มาอีกมุกเดิมมุกเดิม FC มุกเดิมอีกแล้วนะมุกเดิมที่แล้ว กฎระเบียบเป็นไง โดนไหมครับโดนจะเหลือไหมล่ะ เต็มชุดเต็มอีกแล้ว เห็นไหมเต็มอีกแล้ว โอ้ชัดเจนมาก FC ยังไงก็ผิดแอดบอกได้เลยนะครับยังไงก็ผิด อย่าไปฝืนอันนี้เขาพูดไม่หมดเฉยๆก็ฟังแค่คลิปมานิดเดียวเอง แค่ไตเติ้ลเฉยๆก็บอกว่าเดี๋ยวเขาทำการเข้าไปยึดมาทำเป็นเขตป่าชุมชนนะครับ ปลูกต้นไม้เข้าไปใส่ก็กลายเป็นเขตป่าชุมชนไปแค่นั้นเอง เขาบอกว่าแม่นอกไส้บอกยึดจากใครยึดจากเจ้าของเดิมเจ้าของเดิมมันไม่ต้องไปถามแล้วครับขาดสิทธิ์ไปนานแล้วจะยึดจากใครนะเขาก็ยึดเอามาเฉยๆนี่แหละ ยึดจากใครก็ยึดจากคนที่คนแรกนี่แหละที่เข้าไปทำเนี่ยคนล่าสุดเนี่ย นะ ถ้าไม่มีเรื่องมีราวถามว่าเขายังหยุดทำไหมว่าเขาไม่หยุดทำอยู่แล้วถูกไหมเขาก็จะทำต่อ เขาทำอยู่แล้วโครงการเขามีอยู่แล้วเห็นไหม ต่อก๊อกน้ำก๊อกเนิ้มเตรียมแล้วเดินท่อน้ำท่อเนิ้มเดินรอไว้อยู่แล้วนะ ทำเป็นเครื่องสูบน้ำเห็นไหม FC มันเด่นไหมล่ะ นี่คือเป็นเคสสองนะครับ FC เคสสองมันเป็นแบบลักษณะแบบนั้น คุณจะไป บอกว่าโอ้ยมันผิดแค่กฎระเบียบเหรอ <laughs> อะไรเหรอฮะผิดแค่นั้นเองเหรอโอ้ยตายแล้ว โอ้โห FC มันจะผิดตรงไหนแล้วมันชัดเจนโอ้โหอันนี้หนักกว่าเดิมเพราะอะไรอ่ะ เจ้าของเดิมขาดสิทธิ์ไปเป็น10 ปี ไม่ได้ทำคุณประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเลยไม่ทำธุรกรรมไม่ได้ทำอะไรเลย กิจกรรมตรงนั้นไม่ได้มีเลยทำกิจกรรม ไม่ได้ทำอะไรเลยมาเป็น10 ปีคือถือว่าสละสิทธิ์โดยถาวรเลยสละสิทธิ์ แบบธรรมชาติเลย มันจะกลายเป็นป่าโดยอัตโนมัติแล้วใครก็แล้วแต่เข้าไปทำเนี่ยถือว่าบุกรุกโดนเต็มๆเลยนะ เอาจริงพยายามจะฝืนอะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ฝืนแบบนี้แหละ FC <laughs> ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ด อันนี้นะครั้งสองเนี่ยแอดบอกได้เลยว่า งานนี้ลำบากขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะว่าอันแรกคุณก็โดนมาแล้วอันสองคุณยังโดนอีกและอันสามนะครับ FC ก็จะเข้ามาอีกอันสามอ่ะ โอ้โหแค่ 2-3 อันนี้โอ้โหนะ เขาเรียกว่าอ่วมอรไทยนะครับอ่วมแน่นอนเอาจริงๆไม่กล้าพูดได้เลยครับงานนี้เนี่ย มา ยาก ยากมากพูดง่ายๆขนาดนี้เถียงเขาอะอันแรกนี่เถียงเขาโอ้โหเป็นงานทำทุกอย่าง อันเนี้ยมาแผนนี้อีกแล้วเนี่ย อันนี้เริ่มแรกมาแผนนี้ก็คือ ให้เขายึดคืนนะ ยึดคืนเอาไปทำป่าชุมชนยึดคืนเขาว่างั้นยึดคืน ยึดคืนเฉยๆแสดงว่ามันก็ไม่ผิดสิเดี๋ยวเขาก็มาปัก ปักป้ายหมายความว่ายังไง หมายความว่าที่ตรงนั้น เกิดการข้อพิพาทกันเกิดขึ้นแล้ว ถูกไหมก็มีคนร้องเรียนไง คนร้องเรียนนะ ถ้าคุณไม่ดำเนินการ คนที่บุกรุกเข้าไปเขาก็จะแจ้งนะครับว่า ละทิ้งนะครับ เหมือนกับ ละเว้นไม่ใช่ละทิ้งละเว้น ละเว้นก็157คุณทำไมไม่ดำเนินการเขาทั้งที่รูปภาพก็มี คลิปวิดีโอก็มี ไม่ดำเนินการเหรออย่างเงี้ย มันชัดเจนอยู่แล้ว FC โอ้โคตรเด่นชัดเลยงานนี้ยังไงก็ไม่รอดแอดบอกได้เลยไม่รอดหรอกงานนี้ เหมือนกับอันแรกเลย <laughs> อันแรกนี่สู้กันมาเป็นไงกี่เดือนเหรอเห็นไหม บอกว่าผิดแค่กฎระเบียบเป็นไง อย่าไปเชื่อพวกนั้น FC โอ้โหมันก็เชื่อไปก็บอกไป อันเนี้ยเต็มดอกกว่าเยอะ เต็มชุดกว่าเยอะเลยนะเต็ม เพราะอะไรมันเต็มมาเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ทำมานานแล้วอันนี้เจ้าของเดิมเขายังทำเห็นไหมเขายังทำอยู่เลย แค่ว่า บอกว่าทำไม่ไหวก็เลยปล่อยให้ขานี้เขาทำ เห็นไหมเขาก็พยายามสู้ทุกอย่างยังผิดเลย ยังผิดอาญาเลย ซึ่งมันไปให้คนอื่นทำไม่ได้อันนี้ก็ชัดเจนแต่อันเนี้ยคุณเข้าไปทำ โดยพละการพูดง่ายๆ ที่ไม่ได้รับความอนุญาตไม่ได้รับอนุญาต จากเจ้าของหลักก็คือระบบ เขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วถูกไหม อยู่ๆคุณเข้าไปเนี่ย เจ้าของเดิม ก็พูดง่ายๆเขาก็ไม่ได้ทำแล้วเขาก็ละทิ้งมาเป็น10 ปีอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้เข้าล็อกเลย เข้าชุด บอกตรงว่าเข้าดอก3เด้ง <laughs> นะลุ้นไปยังไงก็เข้าดอกอ่ะ FC ชัดเจนไหม ยิ่งกว่าชัดเจนอีก เห็นไหมล่ะ โอ้โห แอด ผีซ้ำด้ำพลอยนะแอดว่านะเอาจริงๆนะ พระศุกร์ไม่เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆไปเชื่อใครไม่เชื่อนะ จะไปเชื่อแม่นอกไส้ นะ ไม่รู้สึกตัวเองซะแล้วว่าตัวเองเนี่ยเก่งแค่ไหนนะครับ เก่งแค่ไหน ถามหน่อยเก่งแค่ไหนนะ ช่วยอะไรได้ครับช่วยอะไรเขาได้มั่งถามหน่อยช่วยอะไรเขาได้มั่งไม่มี ไม่เห็นช่วยอะไรเขาได้เลย เวลาเขาโดนมาน่ะ ใช่ครับคุณเกษมนะครับ คือพูดง่ายๆ FC นะ เคส2เนี่ย ยังไงก็โดน เพราะอะไรโดนเพราะอะไรเพราะว่าหลักฐานไง มันชัดเจนอยู่แล้วคุณเข้าไปทำอ่ะเขาอนุญาตที่ไหนอ่ะ คุณเข้าไป ไถนะครับเข้าไปเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศ เข้าไปไถเข้าไปตัด ไถดันต้นไม้ นะ ตอนคราวนี้แหละใครถามว่า เขายังไม่ได้แจ้งแค่นั้นเอง ใจเย็นๆนะครับ มันบอกไม่เห็นมีใครมาแจ้งเลย <laughs> ใจเย็นๆแจ้งแน่นอน ใจเย็นๆไม่แจ้งได้ยังไง เขาดำเนินการครั้งก่อนเขาก็ลงพื้นที่มาทีแล้ว FC <coughs> ใช่ไหม เขาลงพื้นที่มาทีแล้ว ไม่แจ้งได้ยังไง ป้าจิ๊บนะครับสวัสดีครับผม ก็วันนั้นที่ไปไอ้อะไรนะ อุทยานภูผายนไง นั่นแหละเขาไปดำเนินการวันนั้นน่ะที่แอดก็ไปถ่าย นะไปถ่ายคลิปไปทำไปไลฟ์อยู่ที่นู่น วันนั้นน่ะ ที่กลับมามืดๆน่ะนั่นแหละ ชัดเจนไหม FC ชัดเจน มันเด่นอยู่แล้วนะอันนั้นผิดเต็มๆอันนั้นนะโอ้โหไม่ต้องถามหรอก เขายังไม่เรียกตัวแค่นั้นเอง FC เดี๋ยวให้เขาปักก่อนนะ <laughs> ให้เขาปักก่อนนะครับ ปักก่อนพอปักเสร็จเขาก็จะเรียกเลย เขาก็จะเรียก ไปรับทราบ มาเห็นไหมชัดเจนไหม มันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ